ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงและเซียวเซียวเวียวนำศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ที่ได้รับจากว่านไห่สู้ประมุขนิกายวิถีรังสรรค์มาประทับยันตราวิถีรังสรรค์ลงไปโดยจะใช้งานเป็นระเบิดพลังสำหรับป้องกันตนเองในยามคับขัน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่หวั่นเกรงที่จะเข้าไปฉกชิงผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ในนิกายวิญญาณมรกต การลักลอบเข้าไปที่นิกายวิญญาณมรกตไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อวันก่อนข้าสังเกตได้ว่าข่ายพลังที่ปิดล้อมพระราชวังมีการป้องกันอำนาจพลังมิติโดยเฉพาะเฉินเซี่ยงกล่าวดูเหมือนการบุกฝ่าจะต้องใช้ง่ายข่ายพลังมิติของกระจกเทพ6วิถี ต้องทราบด้วยว่ามหาข่ายพลังในเทือกเขาหัวขาดมีความแข็งแกร่งกว่าข่ายพลังพระราชวังนิกายวิญญาณมรกตแต่กลุ่มของเฉินเซี่ยงก็สามารถบุกทะลวงได้ด้วยข่ายพลังมิติแห่งกระจกเทพ6วิถี หากเจ้าพร้อมดีแล้วพวกเราก็สามารถดำเนินการได้ทันที ข่ายพลังพระราชวังนิกายวิญญาณมรกตสมควรอ่อนแอกว่ามหาข่ายพลังเทือกเขาหัวขาดที่สำคัญหลักฐานพลังของเจ้ามีความก้าวหน้าแล้วการเปิดใช้ข่ายพลังมิติไม่ควรทำให้เจ้าหมดสติเหมือนครั้งก่อนเซียวเซียงหลินกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าจากนั้นเขาก็ได้ขับเคลื่อนอำนาจพลังผกผันเพื่อล่องหนแล้วจึงเดินออกจากโรงเตี๊ยมมุ่งตรงไปยังม่านพลังที่ปิดล้อมพระราชวังนิกายวิญญาณมรกต ยามนี้เซียวเซียงหลินและฟงเคอเอ๋อออกมาตรวจสอบม่านพลังด้วยตนเองพวกนางมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับข่ายพลังและผนึกประทับเพียงช่วยกันตรวจสอบอยู่ครู่จึงค้นพบตำแหน่งของม่านพลังที่เกิดความผันผวนไม่เสถียร พวกเราจะทำการบุกทะลวงจากตำแหน่งนี้ม่านพลังไม่ได้กล้าแกร่งจนเกินไปนั่นหมายความว่าครั้งนี้พวกเราเปิดใช้งานข่ายพลังมิติด้วยอำนาจพลังไม่เท่าครั้งก่อนก็จะสามารถทะลวงฝ่าเข้าไปได้เซียวเซียงหลินกล่าว ถ้า เช่นนั้นพวกเราเริ่มกันเลยคิดว่าพวกเราจะรอช้ากันไม่ได้เพราะหากปล่อยไว้นานประมุขนิกายวิญญาณมรกตอาจจะหายจากอาการบาดเจ็บเฉินเซี่ยงกล่าว ปัจจุบันเป็นยามค่ำคืนอันเงียบสงัดเฉินเซี่ยงเข้าสู่ห้วงมิติกระจกเทพ6วิถีแล้วจึงควบคุมให้กระจกเทพ6วิถีล่องหนด้วยอำนาจพลังผกผัน เริ่มได้ เซียวเซียงหลินปลดปล่อยอำนาจพลังทาภพเทพเข้าสู่ข่ายพลังมิติขณะที่เฉินเซี่ยงปลดปล่อยอำนาจพลังกาลเวลาเข้าผสาน ครั้นแล้วกระจกเทพ6วิถีก็ได้ปะทุพลังมิติเวลาเฉินเซี่ยงเร่งควบคุมให้ทะลวงฝ่าม่านพลังอย่างฉับพลัน สำเร็จ คิดว่าไม่มีใครค้นพบการเคลื่อนไหวของพวกเราเฉินเซี่ยงเป่าปากแม้การปะทุพลังกาลเวลาเมื่อครู่จะไม่ทำให้หมดสติเหมือนครั้งก่อนแต่ก็บริโภคพลังงานไปไม่น้อย เฉินเซี่ยงออกจากกระจกเทพ6วิถีก่อนจะพูดคุยกับเป่ยยู่ยู่เกี่ยวกับข้อมูลสถานที่ลับที่ใช้เก็บซ่อนผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ พี่สาวยู่ยู่เจ้าแน่ใจนะว่าข้อมูลเหล่านี้จะไม่ผิดพลาด เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าแน่ใจแม้จะไม่สามารถระบุได้ว่าภายในสถานที่เก็บซ่อนผลึกเซียนวิถีรังสรรค์มีการเฝ้าระวังอย่างไรบ้างแต่ข้าคิดว่าบุคคลระดับสูงของนิกายอาจอยู่ที่นั่นเป่ยยู่ยู่กล่าวดังนั้นเจ้าจะต้องระวังตัวเมื่อเข้าถึงที่ซ่อนผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าหลังจากนั้นเป่ยยู่ยู่จึงบอกรายละเอียดเส้นทางของสถานที่เก็บซ่อนผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ เฉินเซี่ยงเดินมาที่ประตูหน้าเพื่อตั้งหลักเป็นจุดเริ่มต้นแล้วจึงเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่เป่ยยู่ยู่บอกเอาไว้ ก่อนหน้านี้เป่ยยู่ยู่บอกไว้ว่าตลอดเส้นทางจะมีเวรยามเฝ้าระวังแต่เวรยามเหล่านั้นไม่ใช่สาวกที่โดดเด่นจึงค่อนข้างมั่นใจว่าเฉินเซี่ยงจะไม่ถูกค้นพบ ผู้เชี่ยวชาญท้าพบเทพ เฉินเซี่ยงพลันหยุดชะงักเมื่อสัมผัสกลิ่นอายพลังอันหนักหน่วงเขาฉักหลบออกจากเส้นทางก่อนจะแลเห็นชายชราเดินผ่านเข้ามา เฉินเซี่ยงยืนนิ่งและสังเกตท่าทีของชายชราเมื่อยืนยันได้ว่าชายชราไม่ค้นพบความผิดปกติเขาก็คลายความกดดันและรอให้ชายชราเดินผ่านออกไป เฉินเซี่ยงมุ่งหน้าต่อทันทีที่ชายชราผ่านพ้นไปปัจจุบันเขาไม่กล้าเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วเพราะต้องคอยระวังบุคคลที่อาจผ่านเข้ามาในเส้นทาง ด้วยอาณาเขตกว้างใหญ่ของนิกายวิญญาณมรกตประกอบกับเส้นทางอันสลับซับซ้อน ก็ทำให้เฉินเซี่ยงต้องใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างนาน พวกมันซ่อนผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ไว้ลึกลับมากจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยามนี้เขามาถึงสถานที่ปลายทางแล้วซึ่งมันเป็นสวนป่าด้านในสุด ภายในสวนป่าเต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่เฉินเซี่ยงกะเกณฑ์ด้วยสายตาก็ประเมินว่าลำต้นของไม้ใหญ่มีขนาดไม่ต่ำกว่า10คนโอบซึ่งทางเข้าสู่สถานที่เก็บซ่อนผลึกเซียนวิถีรังสรรค์จะเป็นโพรงด้านบนต้นไม้ใหญ่และด้วยใบไม้กิ่งก้านที่คอยบดบังประกอบความมืดในยามค่ำคืนจึงทำให้สังเกตได้ยากมาก เฉินเซี่ยงมองหาอยู่พักใหญ่ก่อนจะค้นพบต้นไม้ที่มีโพรงด้านบนตรงท้ายสวนป่าหากไม่มีข้อมูลจากความทรงจำของอาวุโสนิกายวิญญาณมรกตเฉินเซี่ยงก็คิดว่าตนเองไม่มีทางค้นพบที่เก็บซ่อนผลึกเซียนวิถีรังสรรค์อย่างแน่นอน ปากโพรงถ้ำมีข่ายพลัง เป่ยยู่ยู่กล่าวเจ้าไม่ควรทะลวงฝ่าโดยตรงจะให้ดีเจ้าต้องเข้าไปในกระจกเทพหกวิถี เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาเข้าสู่กระจกเทพหกวิถีแล้วจึงย่อส่วนให้มีขนาดเล็กหลังจากนั้นเขาก็ร่วมมือกับเซียวเซียงหลินเปิดตัวข่ายพลังมิติผสานกับอำนาจพลังกาลเวลาทะลวงฝ่าเข้าสู่โพรงต้นไม้ เมื่อเข้าถึงด้านในเฉินเซี่ยงก็ออกจากกระจกเทพหกวิถีก่อนจะเดินไปตามเส้นทางอย่างระมัดระวัง หลังจากเดินมาได้สักพักเฉินเซี่ยงก็พบเห็นเถาวัลย์ประหลาดกีดขวางเส้นทางอยู่เขาจึงจำแลงกายเป็นแมลงและฝ่ายดงเถาวัลย์เข้าไปเรื่อยๆเป็นเพราะเขาไม่รู้ว่ามีใครอยู่ด้านในหรือไม่ ดังนั้นเขาจำเป็นต้องระมัดระวังให้มากที่สุด ผ่านไปไม่นานเฉินเซี่ยงจึงมาถึงปลายทางอันมีประตูหิน เข้ามาในกระจกเทพหกวิถี เซียวเซียงหลินกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นจึงเข้าสู่กระจกเทพหกวิถีจากนั้นเขาก็เปิดตัวข่ายพลังมิติทะลวงผ่านบานประตูหินเข้าสู่ด้านใน เฉินเซี่ยงและเซียวเซียงหลินตัดสินใจทำเช่นนี้เป็นเพราะหากมีใครอยู่ด้านในก็จะไม่รับรู้ถึงการมาของพวกเขา เมื่อเข้ามาในห้องหินเฉินเซี่ยงและเซียวเซียงหลินก็ต้องตกใจเพราะมีใครบางคนอยู่ในนี้ ห้องหินมีขนาดไม่ใหญ่นักผนังรอบด้านมีการติดตั้งหินเรืองแสงใช้ส่องสว่างตรงกลางมีแผ่นข่ายพลังติดตั้งไว้โดยมีผลึกอัญมณีสะท้อนแสงพรั่งพราวางอยู่บนแผ่นข่ายพลังและถัดจากแผ่นข่ายพลังมีชายชราผู้หนึ่งกำลังนั่งสมาธิ ประมุขนิกายวิญญาณมรกต มันทำการฟื้นฟูอยู่ที่นี่เสียอย่างนั้น เซียวเซียงหลินอุทานขึ้นดูเหมือนมันกำลังดูดซาบอำนาจพลังจากผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ เมื่อยืนยันได้ว่าประมุขนิกายวิญญาณมรกตอยู่ในสภาพอ่อนแอเซียวเซียงหลินก็รู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยเพราะถือเป็นโอกาสดี สำหรับนาง ชั่วขณะนั้นประมุขนิกายวิญญาณมรกตก็ลืมตาอย่างกระทันหันดูเหมือนมันสามารถค้นพบการมีอยู่ของกระจกเทพหกวิถี อาจารย์ดูเหมือนมันค้นพบการมีอยู่ของพวกเราแล้วพวกเราจะทำอย่างไรกันดี เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยอาการตื่นตระหนก ข้าจะออกไปฆ่ามัน ส่วนเจ้ารับผิดชอบการฉกชิงผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ กล่าวจบเซียวเซียงหลินก็ออกจากกระจกเทพหกวิถีแต่ทันใดนั้นประมุขนิกายวิญญาณมรกตได้ปลดปล่อยแรงกดดันพลุ่งพล่านทางด้านเฉินเซี่ยงที่อยู่ในกระจกเทพหกวิถีถึงกับสะดุ้งตกใจ แน่นอนว่าเซียวเซียงหลินไม่ได้ตื่นตระหนักเหมือนกับเฉินเซี่ยงปัจจุบันนางอย่างถึงยันตราวิถีรังสรรค์มากมายหลายบทขณะที่คชสารมังกรในโลกทะเลเทพได้ประทับมนต์อัครพสาร5บทซ้อนทับมนต์อัครทบทวีทั้ง9บทหากว่านางปลดปล่อยอำนาจพลังท้าภพเทพออกมาก็สมควรทบทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นหลายเท่า เจ้าเป็นใคร ประมุขนิกายวิญญาณมรกตวัฒถามจู่ๆก็มีใครบางคนลักลอบเข้ามาที่นี่สิ่งนี้ทำให้มันตื่นตัวเป็นอย่างมาก เซียวเซียงหลินไม่กล่าวตอบยามนี้นางอยู่ในสภาวะล่องหนด้วยพลังผกผันของเฉินเซี่ยงต้องทราบด้วยว่าสภาวะล่องหนจะเลือนหายไปก็ต่อเมื่อนางปะทุอำนาจพลังท้าภพเทพออกมา เซียวเซียงหลินไม่รอช้านางปะทุอำนาจพลังพร้อมพุ่งคมดาบเจาะทะลวงลำคอประมุขนิกายวิญญาณมรกตและเมื่อสาวงามปรากฏกายขึ้นมาเบื้องหน้าก็ทำให้ประมุขนิกายวิญญาณมรกตตกตะลึงขีดสุด ใครจะเป็นคาดคิดกันล่ะว่าเซียวเซียงหลินจะบุกเข้ามาในนี้มิหนำซ้ำยังใช้ดาบเทพโจมตีหมายเอาชีวิตมัน ประมุขนิกายวิญญาณมรกตแค่นเสียงพร้อมไหลเวียนพลังห้ามเลือดแม้ถูกเจาะทะลวงลำคอเป็นแผลฉกรรจ์แต่บาดแผลนั้นไม่ได้มีเลือดไหลแม้เพียงหยดเดียว เหตุการณ์ที่เกิดทำให้ประมุขนิกายวิญญาณมรสับสนอย่างที่สุดมันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเซียวเซียงหลินถึงจ้องเอาชีวิตมันและที่สำคัญนางเข้ามาในนี้ได้อย่างไร ภายใต้การขบคิดค้นหาเหตุผลประมุขนิกายวิญญาณมรกตฉุกคิดถึงผลึกเซียนวิถีรังสรรค์จึงยื่นมือหมายคว้ามาเก็บซ่อนทว่าผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ได้หายลับไปต่อหน้าต่อตาเสียอย่างนั้น ผู้ลงมือไม่ใช่ใครอื่นเป็นเฉินเซี่ยงที่เหนี่ยวนำผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ด้วยอำนาจพลังมิติ ช้าไปไอ้เฒ่า เฉินเซี่ยงกล่าวเย้ยหยันภายใต้สภาวะล่องหนเขาได้กระชับกระจกเทพหกวิถีหันไปยังหัวของประมุขนิกายวิญญาณ มรกต กระจกเทพหกวิถีเปิดตัวข่ายพลังสังหารอสุนีบาตปลดปล่อยกระแสพลังสายฟ้าโจมตีประมุขนิกายวิญญาณอย่างรุนแรงและด้วยอาการบาดเจ็บที่มีอยู่ก่อนแล้วก็ทำให้มันไม่สามารถต่อต้านพลังการโจมตีนี้ได้ เมื่อสิ้นสุดกระแสพลังสายฟ้าจากข่ายพลังสังหารเฉินเซี่ยงก็กระชับกระจกเทพวิถีเข้าฟาดหัวประมุขนิกายวิญญาณมรกตส่งผลให้มันกระเด็นล้มกลิ้งไม่เป็นท่า ยามนี้ประมุขนิกายวิญญาณมรกตถูกเล่นงานจนยับเยินเนื้อตัวของมันเต็มไปด้วยรอยเผาไม่ส่งกลิ่นเหม็นฉุนอบอวนไปทั่วห้องหิน เซียวเซียงหลินสาวเท้าเข้าไปใกล้แล้วจึงเงื้อดาบขึ้นสูงหมายปลิดชีพศัตรู บรรลัยแล้วเฉินเซี่ยงอุทานอย่างตื่นตระหนกเขาค้นพบอำนาจพลังผันผวนรุนแรงที่ทำให้ใจหล่น ชั่วขณะนั้นเขากระชากแขนเซียวเซียงหลินเร่งปะทุพลังอำนาจพลังจากหกเทพอสูรทั้งยังหยิบยืมอำนาจพลังของหลงเสวี่ยอีเปิดทางผ่านมิติไปยังท้องฟ้าสูง เซียวเซียงหลินต้องงงงันกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ก่อนนางได้ยินเสียงอุทานของเฉินเซี่ยงและมารู้ตัวอีกทีก็กำลังอยู่บนท้องฟ้าเสียอย่างนั้น อาหู เฉินเซี่ยงปลดปล่อยอาหูออกมารับตัวเขากับเซียวเซียงหลินหลังจากนั้นมันก็พุ่งทะยานด้วยความเร็วสูง เสียงระเบิดดังจากระยะไกลก่อนจะมีคลื่นพลังผันผวนพลุ่งพล่านแม้อาหูจะออกมาไกลแล้วแต่เฉินเซี่ยงและเซียวเซียงหลินต่างพบเจอกับคลื่นความร้อนที่รุนแรง ไอ้เฒ่าจงใจระเบิดตัวตายเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงเหลียวมองไปยังด้านหลังจึงแลเห็นเปลวเพลิงลุกโชนสูงสู่ท้องฟ้าขณะที่ปรากฏหลุมลึกเป็นวงกว้างลุกลามคาดว่าแรงระเบิดจะสร้างความสูญเสียแก่นิกายวิญญาณมรกตไม่ใช่น้อย เซียวเซียงหลินสูดหายใจลึกครั้นจึงกล่าวว่าชายคนนี้เลือดเย็นเกินไปมันไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดกับนิกายวิญญาณมรกตเสียด้วยซ้ำยังดีที่ห้องหินมีข่ายพลังปิดกั้นมิฉะนั้นพลังระเบิดจะต้องรุนแรงยิ่งกว่านี้ฟงเคอเอ๋อกล่าว จะอย่างไรก็ตามแต่ยามนี้แผนการฉกชิงผลึกเซียนวิธีรังสรรค์ถือเป็นอันลุล่วงเหลือเพียงการตามหาชายชราผู้ลึกลับเท่านั้น เซียวเซียงหลินกลับเข้าสู่พระราชวังหยกก่อนที่เฉินเซี่ยงจะควบคุมอาหูลงจอดเขาส่งอาหูกลับเข้ากระจกเทพหกวิถีแล้วจึงเดินหาโรงเตี๊ยมในเมืองด้านนอกนิกายวิญญาณมรกต เพียงไม่นานเฉินเซี่ยงก็ได้ยินข่าวลือว่าประมุขนิกายวิญญาณมรกตเกิดความผิดพลาดในการบ่มเพาะพลังก่อให้เกิดระเบิดพลังที่รุนแรงทำลายล้างพื้นที่ภายในพระราชวังนิกายวิญญาณมรกตขณะที่สาวกในขอบเขตทัพภพเทพหลายสิบคนได้รับบาดเจ็บสาหัส ยามนี้ฝ่ายอาวุโสนิกายระดมกำลังกันทำการค้นหาประมุขนิกายอย่างเร่งด่วนเนื่องจากไม่มีใครได้รับการติดต่อจากประมุขนิกายวิญญาณมรกต บัดนี้สาวกนิกายวิญญาณมรกตล้วนอยู่ในความหวั่นวิตกเพราะเกรงว่าหายนะครั้งนี้จะนำพานิกายวิญญาณมรกตของพวกมันเข้าสู่ยุคตกต่ำและอาจถึงขั้นหลุดตำแหน่งขุมกำลังมหาอำนาจแห่งดินแดนวิถีรังสรรค์ก็เป็นได้ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงเข้ามาสู่ห้วงกระจกเทพหกวิถีโดยทำการตรวจสอบผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ที่ฉกชิงมาได้ เป็นคุณภาพสูงใช่หรือไม่ เขาถามไปยังเซียวเซียงหลินที่เข้ามาร่วมตรวจสอบ ใช่แล้วถือเป็นผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ที่มีคุณภาพสูง เซียวเซียงหลินกล่าวตอบด้วยสีหน้าตื่นเต้นเป็นเพราะน้อยคนจะมีโอกาสได้สัมผัสผลึกเซียนวิถีรังสรรค์เช่นนี้ ว่าแต่พวกเราจะค้นหาชายชราผู้ลึกลับได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวพลางถอนหายใจบางทีเขาอาจไปจากที่นี่แล้วด้วยซ้ำหรือพวกเราจะประกาศตาหาอืมมพวกเราสมควรประกาศว่าต้องการตามหาชายชราพเนจรที่ถูกปล้นชิงก้อนหินล่ามค่าเพื่อส่งคืนก้อนหินล้ำค่ากลับคืนสู้เหมยเหยากล่าว เฉินเซี่ยงครุ่นคิดอยู่ครู่ครั้นจึงทำตามคำแนะนำของสู้เหมยเหยาเขาใช้ผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าที่มีอยู่มากมายจ้างวานผู้คนให้ช่วยกระจายข่าวส่วนตัวเขาจะเฝ้ารออยู่ที่โรงเตี๊ยม เฉินเซี่ยงเฝ้ารอได้1วันก็มีชายชราเดินทางมาที่โรงเตี๊ยมเพื่อขอพบเขาเฉินเซี่ยงเดินออกไปต้อนรับด้วยความตื่นเต้นแต่เมื่อเห็นชายชราเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญท้าพบเซียนระดับสูงดูไม่คู่ควรกับการครอบครองผลึกเซียนวิธีรังสรรค์จึงคาดเดาว่าชายชราผู้นี้อาจสวมรอยเข้ามาแอบอ้าง ข้าต้องสอบถามก่อนว่าท่านถูกปล้นชิงสิ่งใด เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม ศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ข้าถูกกลุ่มโจรชั่วเข้ามาปิดล้อมและปล้นชิงไป ชายชรากล่าวด้วยสีหน้าฉุนเฉียวต้องขอบคุณเจ้ามากน้องชายที่ช่วยนำมันมาส่งคืนแก่ข้า เอาเป็นว่าข้าจะนับถึง3หากเจ้ายังยืนอยู่ตรงนี้พ่อจะสั่งสอนเสียให้น่วม เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าเยือกเย็น จบประโยคดังกล่าวชายชราก็ออกวิ่งและไม่คิดเหลียวหลัง บ้าจริงผู้คนในเมืองนี้มีแต่คนช่อฉนหรืออย่างไร เฉินเซี่ยงบ่นพึมหากมีไอ้บัดซบคนใดคิดจะมาแอบอ้างอีกล่ะก็มันจะต้องได้รับบทเรียนจากข้า หลังจากชายชรารายแรกจากไปไม่นานก็ได้มีชายชราแต่งกายมอซอมาขอพบเฉินเซี่ยงทันทีที่ได้พบหน้ากันชายชราจึงทิ้งตัวลงคุกเข่าและกล่าวขอบคุณที่เฉินเซี่ยงนำศิลาวิถีรังสรรค์มาส่งคืน เฉินเซี่ยงไม่คิดพูดพร่ำเขาดัดข้อมือแล้วจึงทุบตีชายชราอย่างเมามันเสร็จสรรพก็จับมันโยนออกไปนอกหน้าต่าง เพียงวันเดียวเฉินเซี่ยงก็ได้พบเจอชายชราที่เข้ามาแอบอ้างถึง7คนและเป็นที่แน่นอนว่าชายคนแรกเป็นเพียงคนเดียวที่กลับออกจากโรงเตี๊ยมได้อย่างปลอดภัยส่วนคนอื่นๆล้วนต้องถูกทุบตีด้วยกันทั้งสิ้น ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาผู้มักได้ยินเสียงกรีดร้องก่อนจะมองเห็นชายชราถูกโยนออกมาจากโรงเตี๊ยมชั้นบนและเมื่อผู้คนเริ่มรับรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีความโหดเหี้ยมเพียงใดชายชราที่คิดจะแอบอ้างก็ไม่กล้าเข้าพบกับเฉินเซี่ยง สิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงต้องเฝ้ารออย่างเงียบเหงาเป็นเวลาหลายวันแต่ในขณะที่เขาคิดจะล้มเลิกประกาศตาหาก็มีใครบางคนมาเคาะประตูห้องพัก เฉินเซี่ยงเดินไปเปิดประตูอย่างรีบร้อนและเมื่อเปิดประตูออกเขาก็พบชายชราสวมหมวกไม้ไผ่แต่งกายในชุดสีขาว เชิญท่านเข้ามาด้านใน เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างตื่นเต้นเพียงแวบเดียวเขาก็รู้ได้ว่าชายชราผู้นี้ไม่ใช่บุคคลธรรมดา ชายชรายิ้มพยักหน้าครั้นจึงเดินเข้าไปด้านใน ทันทีที่เฉินเซี่ยงปิดประตูห้องชายชราก็กล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเจ้านำผลึกเซียนวิถีรังสรรค์มาจากนิกายวิญญาณมรกตใช่หรือไม่ เมื่อได้ยินถ้อยคำดังกล่าวเฉินเซี่ยงก็ยืนยันได้ว่าชายชราผู้นี้เป็นคนที่เขาต้องการตามหาจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับนำผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ออกมายื่นส่งก่อนที่ข้าจะนำออกมามันถูกวางไว้บนแผ่นข่ายพลังสมควรใช้เพื่อดูดซับอำนาจพลัง ดังนั้นผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ของท่านก็อาจมีคุณภาพลดลงจากเดิม ชายชรารับมาตรวจสอบจึงพยักหน้าคุณภาพลดลงจริงๆแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ